ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาแล้วที่รอคอยค่ะ คุณแม่กองเนาะค่ะ ที่บอกว่าผีทั้งปราสาทเนาะค่ะ หรือว่าผีผีเบิดปราสาทนั่นแหละมาบอกของคุณแม่เนาะค่ะ เมื่อกี้สี่สองล่างเม็ดเดียวค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าฟ้าวออกมาเด้อฝันแล้วได้แล้วเม็ดเดียวเลยว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้หนาของแม่กองเพิ่นก็ ตกอ่าตกกาไว้ค่ะงามงามเมื่อคืนฝนตกแห้งคักแห้งแน่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะพุ่นนะปาติโทเนาะงามอยู่ดีนี่กำลังสิสอดขึ้นมาตะกร้าเพิ่นก็ได้เอาตอนนี้แม่กองมันกำลังย่ำบักฮุงเพิ่นจะกินข้าวสวยข้าวเที่ยงเนาะค่ะเดี๋ยวเราถ้าไปฟังชัดๆฟังจากปากของคุณแม่กองเนาะค่ะว่าฝันว่าจังใดผีมาบอกอีกว่าจังใดเอาบนบ่หรือเอาล่าง หรือว่าได้ทั้งหกตัวรางวัลที่หนึ่งหรือว่าได้แต่สองตัวล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะไปฮะกับบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางฟังชัดๆจากเสียงสดๆจากแม่กองกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
แม่
จ้าสวัสดี
ะ
กอง
ค่ะ
อุ้ยคือคักคือแน่แท้ งวดบางหันเนาะ ได้คักได้แน่คนซาคนลือ จนว่า เอฟ ซี ที่มันเบิ่งคลิปไปเมื่อนั้นน่ะ เจ้าก็เว้าโดนแต่ยายบ่เอาไปมาข่อยเว้าจนฟังเจ้าเว้าสุดคลิปข่อยบ่รู้เรื่องว่าซั่น
อ่าบอกแม่ถอดติ
เออข่อยบ่รู้เรื่องว่าซั่นเอาสิรู้เรื่องแหลนบ่มันมีตัวเลขเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นยังบ่ทันมีตัวเลขค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า บ่ทันได้ฝันอยู่
ค่ะ บาดนี้ มื้อนี้ฝันละไปค่ะ
บ่จ้าบ่ทันได้ฝัน
เอากะบ่ทันฝันอีกคือเก่าบ่บ่ทันมาบ่
จ้า บ่ทันได้ฝันอยู่
ค่ะ
จ้า
แต่ว่าตัวเลขในใจ
ในใจนะบ่
มีแล้วก็ว่าโลด
มีแล้วแต่ว่ากะ
มีแล้ว อืม
บ่ทันได้มั่นใจจ้า
ทาโค้งสุดท้าย
เออ
แม่นบ่ทันได้
โอ้บ่มั่นใจ
ยังทันได้มั่นใจ
มั่นใจ
ก็บ่เป็นหยัง
จ้า
อืม ให้เพิ่นมีความหวังนำแหน่ซั่นดอกผู้
อืม
จ้าบ่ได้มั่นใจปาน
เพิ่นท่าฟังก็ได้
บ่ทันได้มั่นใจ
ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะก็เอาไป
จ้า
ให้เพิ่นไปเบิ่งไปเสี่ยงเบิ่งไปหาจับหาหยิบลอตเตอรี่ซั่วฮอดมื้อสุดท้ายหาก็บ่มีนี่มันแฮงมักอันเนาะเลขเนาะ
จ้า จ้าแม่นอยู่
อันอัน
บ่ทันได้มั่นใจปานใด
ค่ะ
อืม
เป็นตาอันบ่เลขตัวว่าบ่มั่นใจ
จ้า อั้นอยู่บ่ แต่ว่าก็ย้านย้านอยู่
ตัว เพิ่นว่าไปตามให้แน่เด้ออยู่
จ้า
แต่ว่า
คอมเมนต์ในคอมเมนต์
ย้าน
ตัวเลขเพิ่นคือจังมังหันเห็นบ่บ่อ่านจักเม็ด
อืม
จ้าแม่น
อืม
มาแหวกแนวเถอะดิ
อืม
งวดนี้ก็ส่งอยู่บ่ส่งไปจังซั่นอยู่บ่
แม่นอยู่
ส่ง
แหวกอยู่บ่ บ่น่าสิเข้า
สิอั้นบ่บ่น่าสิอันนี้ดอก
น่ะเห็นบ่
เพราะว่าคันแม่นอันนี้ก็สิว่าโอ๊ยบ่มักนี่ก็สิว่าจั่งซี้แหล้ว
ผู้บางคนก็ได้เนาะ
จ้าแม่นบางคนก็สิว่าโอ๊ยบ่มัก
โอ้ยเลขบ่เป็นตามากบ่ออกดอกจังซี่
จ้าแม่นคือ
ก็มี
งวดว่าหันคนกับบางสี่แหละ
ไปกันคือ คือไกลกันแท้กับเลขดังเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้
นั่นล่ะ
ค่ะ
นะ
โอ้ยมักจังสั่นล่ะยายไปถือกับเลขดังเถอะ
หายากเนาะ
จ้า
มันหายาก
อืม
ลอตเตอรี่ก็สิบ่มีอันนั้นก็สิบ่มี
แม่น ย้านย้านย้านว่าอั่นเลขบ่มักเด้ย้านบ่มักผู้ละหลาย
บ่มักก็
เอามาบ่มากะสิเอาคือเก่าตัว
มักบ่มักก็สิอดสาเอาดอกคันคันทันได้คักได้แน่ปานนี้แม่นบ่
เอามานี่เป็นย่ามไหนขนขึ้นลูกย่ามนั่นสร้างเป็นแต่
เห็นเพิ่นได้ก็อยากมาเนาะมาตามให้
อืม
เอาก็จังว่า
เอฟซี
ก็มาตามตัวเอฟ
หมู่เพิ่นไป
ซี อืม
เข้าไปหาปู่เข้าไปในห้องแอร์พากันเหี่ยปูมออก
เอา
เอาเป็นยัง
ขนาดอยู่ในห้องแอร์เพิ่นน่ะ
บ่
เกิดความร้อนหรือยัง
เหี่ยไหลชนชนอยู่เสี้ยวเฮ็ดแต่เหี่ย
เฮ้ยเฮ็ดออกบ่
<laughs>
แปลกอยู่เด้เนาะ
เออ
คือร้อนในตัวนี่
นี่ไหม
แม่นเฮ็ดไข่
จังว่าผู้ใดเอามาให้
โอ้ยนอนซื้อแล้วแม่ป้าว่าสิฝากนางมันไปหายายสันนี่หั่นนางมันแกมาไก่ก็เลย
บ่ โอ้บ่ โลเท่าไรนี่คุณแม่กวาง
อันยายขายโลละสองร้อยสองร้อยถึงสามร้อยนี่ล่ะก็เลยว่าสิฝากจ้าว่าสิฝากซื้อฝากลูกหักเมื่อ
เนี่ยนะ
ธรรมดาเห็ดไข่มันหายาก
บ้านพุ่นน่ะทั้งอำเภอเพ็ญพุ่นล่ะจ้า
เห็ดไข่นี่ตัวนี้
จ้า
ไม่รู้เห็ดไข่ตัวนี้
อืม
<laughs> จะเฮ็ดใครเรามาหอยอยู่นี่ <laughs>
เออ ค่ะ
เมื่อนี้ก็สิได้มาสายเนาะเพิ่นได้โชคได้ลาภแล้วเพิ่นไปหาทำบุญกันค่ะ
จ้า
ค่ะ
อ่าที่มองเห็นหลายๆคนอยู่นี่เพิ่นกะพากันไปเฮ็ดบุญ
จ้าไปเฮ็ดบุญนำ
พึ่งมาค่ะ
ค่ะผู้คนไม่โชคไม่ลาภน้ำกันเนาะ
กัน
ค่ะวันนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างเท่าใดเด้มาหาเพิ่นก็ยากอยู่เนาะ
อืมแต่เดี๋ยวนี้ยังบ่
จ้า
แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ว่างอยู่เมื่อว่ามันหยังนี่งองๆแงงๆอยู่นี่น่ะค่ะ
ว่างอยู่ เนี่ยย่ำตำบักงูค่ะขอกะมาเจอุกะบ่ได้รี่ล่อเลยเทิงเก่งใจเพิ่นเทิงอยากได้ตัวดีไปฝาก เอฟ ซี
ค่ะ
มาเขียวมาคุ้มเพิ่นอยู่นี่ให้มันมือเพิ่นนี่เฮ็ดเวียกเป็นละวิ่งเลยค่ะยากคักอยู่
โอ้ยนี่ล่ะที่เพิ่นว่าเพิ่นเดียวโตนศาสตร์บ่เพิ่นคือให้คักแต่ให้จัง
ค่ะ
จ้า
คักแต่มาเข้าฟัน
เอามาที่นี่น่ะเดี๋ยวที่ว่าเลขมักเนี่ยเฮือว่าฝันมาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งคักๆเฮือเป็นเลขมาแต่ไสที่ว่าเลขคืดมักนี่แหมค่ะ
จ้า จ้าก็เลขฝันนี่ล่ะ
โอ้ฝันแล้ว
จ้าเลขฝันนี่ล่ะ
คันว่าบ่ฝัน
บ่ทันได้จ้าบ่ทันได้อันนี้ดอกบ่ทันได้ปานใดบ่ทันได้คักให้เสี่ยงเบิ่งอีกก่อน
บ่คัก ค่ะ ค่ะ
ให้เสี่ยงเบิ่งซะก่อน
ค่ะฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังแหน่
จ้า
เอาบางเที่ยก็บ่ฝันเดิเลขเฮาก็ได้เฮาเอามา
จังว่า จ้าแม่นห่างเที่ยก็บ่ฝันห่างเที่ยก็เออคันฝันว่าได้นั่นได้นี่แน่เออก็ยังว่าอุ่นใจว่าเออคันแม่นบอกเพิ่นแล้ว
เป็นตะเขาอยู่นี่จังซั่น
ก็เป็นตาเข้าอยู่เดะจั่งซี้จั่งเป็นตาบอกเพิ่นเดะแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเพิ่นก็เอาเงินซื้อแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าเราบอกไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบอกไปแล้วแล้วบ่มีจักโตก็มีห่านี่น่ะก็ย้านเป็นจั่งซั้นก็พ้องก็ต้องเราก็ต้องเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
โอ้ยบ่ว่าดอกบ่มีเพิ่นบ่ว่าดอก โอ้ยมันบ่เป็นหยังอืม
จ้า
บ่เป็นหยังผู้เพิ่นมานี่น่ะ
จ้า
เพิ่นบ่ว่าดอก เพิ่นแฮงอยากได้
จ้า
อืม ฝันว่าจังไดฝันยาวฝันสั้น
แนวฝันน่ะบ่ ก็ฝัน ฝันคือจังไปเอาอีหยังนำพระเจ้านี่ล่ะเอาแล้วแล้วก็เลยมายัด
โอ้ยนั่นละแห้งคักบาดนี้
จ้ามายัดใส่ในถุงส่งไว้ไปต่อแถวเอาอีกย่านบ่ได้นำเพิ่น
นั่นล่ะ อืม อืม
อืมฝันดีฝันดี
ไปต่อแถวแล้วเอามายัดใส่
เขาเขาแจกอีหยังเออ
บ้านนี้ โอ้ยกูเมียบ้านกูยังสิเปิดเบิ่งหั่น
อืมบ่ทันได้เปิดเบิ่ง
บ่ทันได้เปิดเบิ่งยัดใส่ถุงส่งแหนนอิงติ่งไว้แต่ว่ารู้อยู่ว่าไปเอาอีหยังนำเพิ่นน่ะ
จักมันยัง โอ้
ซั่นนี่ แต่ว่าเอา
แล้วเปิดเบิ่งฮอดบ้านแล้วเปิดเบิ่งมันหยังบัด
ลูก ความแต่สิพี่ลูกลูกไปหนึ่งเขาสั่นก็ว่าหมู่คนสิมาหาสิไปวัด
บ่
ความที่
จกมาแน่สั่น
เออ
กูว่าสิเสี่ยงไว้เบิ่งผู้เดียวว่าสั่นก็ยังมาเห็นน้ำอยู่ว่าสั่น
อืม
เออ
อืม
ไปพี่สิพี่ว่าใส่ก็เลยลูก
เป็นสูตรเก่าตัวนี้
ก็เลยว่าพอ ยังมื้อเช้าจะอย่าเฝ้าปลุกว้ายบ่ปลุกจังได๋หาน้ำมือก็ไปเฮ็ดงานสิทันบ่ฮอดว่า
อ่ะ
ว่าแต่กูได้แล้วนะกูสิมาพี่เบิ่งหั่น
ได้แล้ว
ได้แล้วดิ
ได้แล้วล่ะ
แล้วกูสิไปพี่เบิ่งว่าซั่นลูก
บ่เห็นจักเตียติ
ลูกลูกไปนึ่งข้าวว่าหมู่คนสิมาหาสิไปเฮ็ดบุญนะว่าซั่น
เออ เออ
โอ้ จังว่าเว้าสู่กันฟัง อันฟันว่าจังแม่นได้ไปเอาหยังนำเพิ่นไปต่อคิว
อืม
เอามาใส่ถุงแล้วแล้วน่ะ
เอาแล้วยังไปต่ออีก
ไปต่ออีก
บู
บ่คักสิไปต่ออีก
เอาบ่พอแสดงว่างวดนี้ต้อง
เออสิได้หลายอย่างจัง
บัดนี้ไปต่ออีกนำเพิ่นอีกอยู่
อัดแน่นๆ อืม
บัดนี้ ถ้าฮอดสิฮอดคิวเจ้าของ
อืม
มันมาแบ่นกูบ่ได้เกิดอีหยังเกิดเอาหยังให้กูนะมาแบ่นเบิ่ง <laughs>
<laughs> แต่ว่าฮู้อยู่แม่นบ่ว่าเฮาไปเอาหยัง
คือจังแม่นเพิ่นเขียเอาอีหยังให้น่ะคือจังแม่นเพิ่นเอาอีหยังบุให้อยู่หั่นน่ะ
ของสิ่งนั้นน่ะ แน่
อืม
ต่อคิวเอา
บ่ในใจเฮาอั่นที่เฮาไปเอาของแจกนี่ก็คือฮู้อยู่ว่ามันหยังแม่นบ่
จ้า แม่น
อิหยังหั่นน่ะ
แล้วเพิ่นเอาให้น่ะบ่เป็นคือจัง สิเป็นสิเป็นเงิน คือจังเป็นเงิน ให้เป็นมีปีปี้จับไปจับสลากเอาเด้อจั่งซี้นะ
อืม
สิไปได้เงินหรือได้หยังนี่ล่ะแต่ว่าหั้นเป็นปี้ปี้น้อย
อืม เป็นปีน้อยๆ
เป็นปี้
ๆปี้คิวเจ้าได้เท่านี้เท่านี้เด้อจั่งซี้นะ
อืม
คิวที่เท่าไหร่บาท
นั่นล่ะว่าสิเปิดเบิ่งคิวหั่นล่ะเดี๋ยวนี้น่ะมันยากเนาะปลูกไปหนึ่ง <laughs> อันเอาว่าซั่นเจ้าคือมาเอาหลายเที่ยแท้ว่าซั่นว่าหันคือเอาไปแล้วเอาจังไดบ่ได้ได้อยู่ติแท้นี่ยัดใส่ถุงส่งไว้แน่นๆไว้ย้านบ่เห็น
อืม บ่ ย่านเขาเห็น
แต่ปานนั้นเขายังเห็นอยู่
อืม
<laughs> บาดใดบ่เห็นจักเที่ยบ่ได้จักเที่ยติ
น้ำตำแซ่บๆ
เจ้าละตำแซ่บ
อืม สี่หกไว้
เอาบาดนี่
ไว้กินขายแล้ว
ตัวใดตัวบ้าบ่คัก ได้แล้วเถอะเด้อ
จ้าเอา เอาไปลองเบิ่งก่อนก็ได้
บ่ร้องละเอาอีหลีนี่แหละ
ว่างเอาเอาบักพริกสดมาให้น้ำเนี่ย
ของแท้เลยล่ะ
เอาอีหลีนี่แหละ
จ้า หก นั่นละตัวนั้นละนั่น
ได้ละ ตัวใด
นี่
ตัวนั้น
ตัวหน้า
จ้า
อ๋อ
เราหูจักว่าเราหยุดงานแล้ว เอาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ปกติบ่หยุดดิ
บ่
จ้าบ่ได้หยุดวัน
ไม่ยังบัน
โอ้ยหัวโปกไหมแล้วพอ
บ่ตายบ่ตายตายหัวใจอยู่หรอก
กดสาฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นกำลังยากค่ะเพิ่นกำลังยาก
เห็นสิละ เพิ่นกำลังยาก
เฮากับมาย่ามเพิ่นยากเนาะ
ขัดบ่มายามนี่ก็บ่พอเพิ่นค่ะ
ก็บ่พอกัน
เอาเอามาตำเลือดบัด
ตัวเดียวแม่นบ่
จ้า
อ่ะ
อีกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ค่ะ
ต่องวดอันนี้คือต่องวดเนาะ
อันนี้คือตองวด
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแล้วมาอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ
มันบ่ถือก็อย่าว่ากัน
บ่ว่ากันค่ะเพิ่นบ่ว่าบ่มีผู้ว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
อันนี้เป็นเพียงแนวทางค่ะทางช่องนำเสนอแค่แนวทางเท่านั้น
ค่ะ เอา
ถือพิษบ่ว่ากันค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ ค่ะ ก็เห็นเพิ่นได้เพิ่นดีเนาะก็อยากมาตามให้ เอฟ ซี แนวทางก็ได้ เอาไปฝากไปต้อน นี่
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ บอกให้เจอูมาตามเลขแม่กองให้เนาะค่ะก็ได้มาตามมันที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่องวดค่ะ หนึ่งหกเม็ดเดียวค่ะ แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ
อันนี้คือบ่ทันได้ฟันค่ะ เอาไปเบิ่งซะก่อน
จ้า จ้า
ค่ะ ยังบ่ทันได้ฟัน ถ้าฟันมือสุดท้ายก็คือ ให้เพิ่นเสียงเสียงแล้วให้เพิ่นแน่ใจมั่นใจก่อน จังค่อยสิฟันให้
ตำรวจตำรวจตำ
จ้า
ค่ะ
หู้น่ะ
จำแล้วล่ะ
อาจสิตัวเลขก็อาจสิเปลี่ยนก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ของเราบ่เปลี่ยนดิ
ค่ะ ค่ะ ส่วนส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยน
ในในกระปุก
ค่ะค่ะ
จ้า
เอา สำหรับคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณแม่กองหลายๆค่ะเนาะ
เอามาบ่ล่ะเอามาบ่ล่ะ
จ้า
รบกวนเวลา
ที่แบ่งปันให้รบกวนเวลาหลายเติบแล้วเด็กน้อยก็แซวแซวแม่ค่ะอดจะฟังเอาเด้อค่ะ
บักนาวในถัง
อ้าว เฮาก็สิโตนห่านตัวบัดนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ